ตอนนี้เราก็มาลองกันกับเจ้า Maxus ไนน์ นะครับ ตัวท็อปนะ วี ไอ พี Seat นั่นเองแต่เรามาลองขับกันดูนะครับว่า อัตราเร่งของเขาช่วงล่างของเขานะครับ จะ support เราขนาดไหนนะครับ การทรงตัวของเขาจะดีหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลย ผมขอปรับ position คือตัวพวงมาลัยเนี่ยมันสามารถเข้าออกขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ ถือได้ว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่ารถไซส์ยาวใหญ่แบบนี้นะครับ คนนั่งก็ต้องนั่งให้มันแบบสะดวกสบาย รวมทั้งคนตัวใหญ่ขึ้นมานั่งเนี่ยก็ขายาวใช่ไหมครับ เราก็สามารถปรับตัวพวงมาลัยเข้ามาหาเราได้เยอะพอสมควรแบบนี้นะ แป้นทางด้านขวาครับ ก็จะเป็นพวกปรับให้พวงมาลัยอุ่นร้อนนะครับ หรือว่าฟังก์ชันรับโทรศัพท์หรือ Entertainment จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ส่วนการที่เราจะปรับตัวจอกลางเนี่ยให้เรากดปุ่มตรงกลางตรงนี้ครับ กดลงปุ๊บแล้วปรับขึ้นหรือลงเพื่อดูค่าต่างๆตรงหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้นะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ดูได้หลายอย่างครับ ดู ค่าตัวแรงดันลมยางนะครับ หรือระยะทางของทริปที่เราขับมาอย่างนี้ดูได้หมดนะครับผมส่วนทางด้านซ้ายตรงนี้นะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเร็วนั่นเองครับ แล้วก็การใช้พวก Adaptive นะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองเล่นคร่าวๆกันให้ดูว่าหลักการทำงานเขาเป็นอย่างไร นะฮะ ส่วนจอตรงกลางค่อนข้างชัดครับ การสั่งงานได้เยอะแยะเต็มไปหมด แต่ว่า ตอนนี้เราเปิด Apple CarPlay ครับ เสียบปุ๊บติดเลย แล้วเราใช้สายแบบสามหัวแบบนี้นะก็สามารถใช้งานได้ รวมทั้งตรงนี้ครับ รองรับการชาร์จแบบ Wireless นะฮะ ทดสอบและใช้ได้ นี่ แล้วก็การที่เราจะเข้ามาหน้า นี่เห็นป่ะ มันจะมีโลโก้ Maxus ตรงนี้ครับ ก็คือจะเป็นฟังก์ชันในการ Control ทุกอย่างของ Maxus เนี่ย แต่ว่ายกเว้นระบบแอร์เราสามารถปรับตรงนี้ได้ แต่ว่ามันก็จะปรับพัดลมกับอุณหภูมิตรงนี้ได้ หรือว่าไล่ฝ้า on off ตรงนี้ได้นะครับ การ touch screen ของเขาทำได้รวดเร็วเห็นไหมครับ แต่ถ้ามันขึ้นไอคอนตรงนี้ครับ เราไม่สามารถกดได้นะ เราจะต้องเข้าไปในการปรับของตัวตั้งค่าตัวแอร์ต่างหากนะครับ ตรงหน้าจอตรงนี้
นี่ก็หายไป
นะครับ นี่ตรงนี้เห็นไหม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ไหม
นะฮะ ก็อาจจะ
นี่ก็กำลังใส่เต็มที่
ต้องต้องกดอ่ะ เออ คือ อาจจะเป็นเฉพาะผู้นั่งตอนหน้านะครับ ที่กดเยอะหน่อย หรือพวก Auto Brake Hold หรือว่าการคำสั่ง Sunroof เอยอะไรเอยเนี่ย เราก็สามารถสั่งการตรงนี้ได้นะครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไร รวมทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ นี่ตรงนี้นะครับ เราสามารถดูได้ตลอดเวลาเลือกมุมกล้องได้จะให้มันไปตรงไหนนะครับ แต่เดี๋ยวลองวิ่งอยู่บนถนนว่าตัวกล้องเนี่ยจะทำงานในความเร็วเท่าไหร่จะตัดเท่าไหร่ อันนี้เราจะลองให้หมดนะครับ เริ่มแรกครับ เมื่อไหร่ที่เราสตาร์ทรถนะฮะเหยียบเบรกเนี่ยตัวรถทำงานใช่ไหมครับ กดปุ่ม Energy ดูครับ ข้างบนเนี่ยมันจะเป็น Energy Regeneration Level ครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการที่เหมือนกันกับคันเร่งมันจะหน่วงครับ เบรกมันจะหน่วงเนี่ย ตัวนี้มันก็เป็นการ recover พลังงานนะครับ จะเป็นการทำให้ตัวรถเนี่ยมีแรงดึงแรงเฉื่อยในการเบรก แล้วก็ regen แบตกลับนั่นเองครับ ซึ่งเอาจริงนะ เดี๋ยวเราจะลองว่ามันจะดึงหนักขนาดไหนนะครับ สตาร์ทครั้งแรกมันจะเป็น High นะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ Standard แล้วก็ค่อยๆไต่เลเวลขึ้นไปนะครับ นอกจากนั้นครับ การที่เราจะ ดูตัวเกี่ยวกับการปรับ seat ครับ เราต้องมาเข้ามาหน้า Setting นี้ แล้วก็ เข้ามามี Memory Seat เราสามารถปรับตรงนี้ได้ แล้วก็นี่โหมดการเอ่อ assist ต่างๆนะครับ Blind Spot เอ่ยแจ้งเตือนนี่ มันจะมี speed limit ครับ เราปิดตรงนี้ได้นะครับ คือถ้าเราไม่ปิดเนี่ย มันก็จะมีส่งเสียงการแจ้งเตือนติดติดอะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็เบรกอัตโนมัติ monitor driver ก็คือไอตัวมอนิเตอร์เนี่ยจะอยู่ทางด้านสีดำตรงนี้ครับ มันจะเป็นการจับของตัวคนครับ เมื่อมีอาการหลับในหรืออะไรเนี่ย มันจะมีการบอกว่ามันจะมีเสียงแจ้งเตือนเหมือนกันกับเตือน limit ความเร็วนั่นเองครับ แล้วก็นี่ over speed warning นะครับ ก็เหมือนกันครับ ถ้าคุณขับเกินความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อชั่วโมงเนี่ย เขาจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็สามารถปิดได้ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าถ้าปิดแล้วยังมีเสียงดังหรือเปล่า ส่วน blind spot ครับ ถ้าเราเปิดไว้เขาจะขึ้นเป็นดวงเล็กๆ ตรงนี้ครับ มันอาจจะดูเล็กไปสักนิดหนึ่งนะฮะ เราต้องอาจจะต้องสังเกตนะครับ มีทางซ้ายและขวานะครับ จะอยู่ทางด้านฝั่งด้านในของกระจกมองข้างนั่นเอง แล้วก็ส่วน lighting อันนี้ก็ทั่วไปนะครับ ปรับ seat memory seat เนี่ย เราสามารถเลือกได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น ผู้นั่งตอนหน้าฝั่งซ้ายนะครับ หรือว่าฝั่งคนขับเนี่ยก็มี memory seat ให้ทั้ง สาม แบบด้วยกันนะครับ รวมทั้งนี่มี เบาะนวดสามารถปรับได้ทั้งผู้ขับขี่ แล้วก็ผู้นั่งตอนหน้า มีด้วยกันให้เลือกทั้งหมด แปด แบบ เลือกน้ำหนักความเบาอะไรอย่างนี้เลือกได้หมดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับ Window Lock อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าจะเล่นอะไรของเขานะครับ Safety ก็ทั่วไปครับผม ส่วน Drive Performance เราจะขับเป็นแบบ standard เลยนะครับ เราไม่อยากจะหักโหมมากนะครับ เพราะว่าระยะทางมันอาจจะเหลือไม่เยอะ รวมทั้งมีผู้โดยสารตอนนี้รวมทั้งหมด หก คนนั่นเองครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวไว้เราจะ ลองกันเต็มๆ เราเริ่มกันที่ ตัวรถกันเลยนะฮะ นี่ ตัวนี้นะครับผม ส่วนอื่นๆเนี่ย คันเกียร์จะอยู่ทางด้านขวามือเหมือนกันกับในรถแบรนด์ยุโรปนะ นี่ดันขึ้นนะฮะ ก็เป็นเกียร์ถอยแบบนี้นะครับ กล้องติดกล้องค่อนข้างชัดเจนครับ มีเส้น guideline บอกนะฮะ อืม อืม นี่เห็นป่ะ Blind Spot กระพริบครับ เขาจะบอกหมดเลยว่ามีทั้งเสียงทั้งตัว Blind Spot ทำงานนะครับ ตามปกติ อืม อืม feeling แป้นคันเบรก อ่า แป้นคันเร่งค่อนข้างนิ่ม นิ่มมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเบรกเนี่ยจะมี แรงที่ค่อนข้างต้านเท้าเราอยู่พอสมควรเวลาเราทิ้งน้ำหนักหรือว่าอยากให้ตัวรถเนี่ยเบรกเร็วกว่าปกติเราอาจจะต้องเติมน้ำหนักมากกว่าในรถปกตินะฮะ นี่ผมยกเท้าเฉยๆนะ ตัวรถมันก็มีการแบบ เหมือนคล้ายๆออโต้โฮให้เรานะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดออโต้โฮด้วยซ้ำนะครับ อืม อืม โอเค เดี๋ยวขอเปิดแมปดูนิดนึง อ่า ตอนนี้เราตั้งตัว Recoup ครับ หรือตัว Regen ของตัวคันเร่งเนี่ย เป็น Standard ใช่ไหมครับ เราลองยกดู อืม มีอาการดึงครับ มีอาการให้เรารับรู้เลยว่า กำลังจะเบรกนะฮะ อันเนี้ยผมมองว่าหลายๆคนที่เป็นผู้ขับขี่นะ ชอบในกรณีที่ว่า เฮ้ย เราไม่ต้องแตะเบรกครับ ให้ตัวรถมันมีการ regen แล้วก็ทำงานโดยการที่ชะลอของตัวมันเองครับ แล้วเราอยากจะเติมเบรกทีหลังก็สามารถทำได้นะฮะ อืม นี่ เนี่ยผมลองยก อืม ในสักความเร็ว ร้อย อ่า แล้วลองยก อืม เบรกแล้วก็แบบ โยกอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ณตอนตอนนี้เนี่ยเราปิดตัว Lane Assist ไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูว่าทำงานอย่างไรนะครับ แต่ว่าผมมองอย่างนี้ครับว่าการที่เพื่อนๆอยากจะออกไป หน้าจอหลักทำยังไง ให้เราลองกดปุ่ม Home ดูครับ นี่กลับมาหน้าจอแล้วนะครับ แล้วเราอยากเข้า Apple CarPlay เราก็แค่กดปุ่มนี้เท่านั้น ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องไปคำหาหรือว่าไปหาปุ่มเพื่อกลับหน้าจอหลักเขาก็มีปุ่ม Home ตรงนี้มาให้ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ แล้วเรา ลองกลับมาปรับตัว ตัว Regenerate นะครับ เป็นแบบ High ละกัน โอ้ โอ้ High นี่ดึงหนักเลยนะ เนี่ยผมลองยกคันเร่ง เนี่ย โอ้ยดึงยังเห็นได้ชัดเลยนะฮะ คือจังหวะแรกเนี่ยที่เราปล่อยตอนแรกมันอาจจะยังไม่ regen ทันทีทันใดครับ ประมาณวิหนึ่งนะฮะ มันจะดึงดึงแบบดึงจะให้เราเบรกนะครับ อันนี้ผมมองว่าในตอนที่จังหวะเราเข้าโค้งครับ หรือว่าจังหวะที่รถค่อนข้างเยอะ อันเนี้ย ใช้ได้บ่อยแน่นอนนะครับ แต่ด้วยความที่เรามีผู้โดยสารครับ เราก็ไม่อยากให้คนนั่งรู้สึกเวียนหัวหรืออ้วกแตกไปกับเรานะครับ ผมแนะนำว่าให้เปิดโลจะดีกว่านะครับ โอเค กลับมา เดี๋ยวเรามาลองกดกล้อง สามร้อยสิบ องศาดูว่าจะทำงานเมื่อไหร่ นี่ ตอนนี้กดไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอช่วงจังหวะความเร็วต่ำนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันว่าเป็นอย่างไร อืม อืม Blind Spot ทำงานชัดเจน นะครับ อืม อืม ตอนนี้รถค่อนข้างติดครับ เดี๋ยวผมจะลองตัว Adaptive ให้เพื่อนๆได้ชมก่อนว่าทำงานยังไงนะครับ ตอนนี้ตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มคำว่า Set ครับ เราลองกดดูปึ้ง อืม น่าจะต้องเปิดโหมดก่อนนะฮะ นี่ อันนี้รักษาระยะห่างกับคันหน้า เราลองกดเซตดู ยังไม่ได้แฮะ อืม
นิ้วติดทุกลูก
เดี๋ยวนะฮะ อันนี้รักษาระยะห่าง นะครับ อืม น่าจะโดนปิดคำสั่งไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราขอกด ตัวคำสั่งดูนิดนึง ว่า Intelligent Driving นะฮะ Assist Mode เห็นไหม Assist โดนปิดอยู่นะครับ แล้วก็ โอเค ลองดู เอ๋ อืม Lane Centering อ่า เลนแจ้งเตือนครับ Departure Alert นะฮะ โอเค เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไว้เรามีโอกาสลองเต็มๆกันดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับขี่ดูก่อนว่าถ้าเกิน แปดสิบ มีการแจ้งเตือนไหมนะฮะ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นอย่างไรฮะ เดี๋ยวเราลองสักครู่ ตอนนี้พูดถึง feeling ของเสียงกับแรงสั่นสะเทือน ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับผม ด้านหลังเป็น Multi-Link ก็ค่อนข้างที่จะมีความนุ่มนวลเยอะครับ มี ตัวรถเนี่ยเขาพยายามเซตให้มันมีความนุ่มนวลเป็นหลักเลยนะครับ เวลาเจอทางหลุมเป็นบ่อหรือทางที่มันไม่ค่อย work อ่ะเขาก็พยายามปรับสมดุลให้มันดูนุ่มแล้วก็ผ่านทางไปได้อย่างแบบเนียนๆนะฮะ แต่มันก็จะมีบางจังหวะที่มันจะมีแรงกระแทกแบบตึกตึกเข้ามานะครับ เป็นเสียงแบบเหมือนกระแทกนะฮะ แต่การกระแทกนั้นไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายครับ แล้วก็ อืม เนี่ยเห็นป่ะเจอรอยต่อถนนเจอทางที่เป็นแบบเนี้ย อืม ก็ยังสามารถผ่านไปได้อย่างเนียนๆ แรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะเข้ามาบ้างเล็กน้อยตรงที่ว่า เดี๋ยวผมขอเปิด Google Map นิดนึง มันจะเข้ามาตอนที่ อ่า ที่เราวางเท้าครับ หรือพวงมาลัยบ้างเล็กน้อยนะฮะ เนี่ยจับดูมันจะมีแบบเงืดๆเงืดๆเงืดๆเข้ามานะครับ อืม อันนี้ก็ลองดูว่าประมาณนี้โอเคไหม แต่ผมมองว่าในรถ sizing นี้ อ่า ground clearance เขาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลเนี่ย การซับแรงสั่นสะเทือนประมาณนี้ถือว่าผ่านนะครับ อืม โอเค เราลองเหยียบดู อืม ก็ไม่ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดปกติเป็นโหมด normal นะครับ ตัวรถเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูรีบร้อนขนาดนั้น ไม่ได้ดูแบบพุ่งแบบให้มันไม่ ไม่ ไม่ดู smooth อะครับ เขาพยายามทำให้ตัวรถมันมีความเป็นผู้ดี แล้วก็พยายามทำให้ตัวรถเนี่ยมันไปแบบนุ่มนวลซะมากกว่าที่จะปูดปาดแบบน่ากลัวนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยขับรถไฟฟ้าต้องบอกว่าก็อาจจะกลัวว่าเฮ้ยคันเร่งมันเร็วแล้วเวลาเราขับขี่เนี่ยมันจะดูไม่ปลอดภัยหรือเปล่า แต่คันนี้ไม่ใช่ครับ เขาจะค่อยๆไปแบบนุ่มนวลนะฮะ ค่อยๆค่อยๆประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าเส้น อ่า มอเตอร์เวย์นะฮะ แล้วก็ลองความเร็วให้ดูสักนิดนึงว่าการขับขี่ในย่านความเร็วเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยการขับขี่หรือว่ามุมมองต่างๆเนี่ยค่อนข้างเคลียร์แบบชัดเจนมากๆครับ มัน กระจกบานใหญ่มากๆเลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมุมอาสายตาหรือว่าส่วนอื่นๆเนี่ยมองได้ค่อนข้างทะลุปรุโปร่งนะฮะ โอเค นี่เห็นป่ะ Blind Spot ทำงานชัดเจนนะครับ มีการแจ้งเตือนนะครับผม อีกจุดหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนิดนึงคือกล้อง หรือว่ากระจกมองหลังเนี่ยนะครับ กระจกมองหลังคือความเป็นรถ เหมือนรถ วี ไอ พี อ่ะเขาพยายามเซตรถให้ เป็น privacy ครับ เขาไม่อยาก คือบางคนซื้อไปเพื่อเป็นรถผู้บริหารครับ ซื้อไปเป็นรถ ประจำตำแหน่งอะไรก็ว่าไป แล้วอยากความเป็นส่วนตัวไม่อยากให้คนขับเนี่ยมองเรา มองผู้นั่งตอนสองหรือตอนสามเห็นนะครับ เขาก็เลือกที่จะให้กระจกมองหลังเนี่ย ดูได้เฉพาะด้านหลังของตัวรถ นั่นเองครับ แต่ต้องบอกว่าอันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบของคนเลยนะครับ บางคนก็อยากจะซื้อไปเป็นรถครอบครัว อยากจะมองหน้าคน นั่ง ก็อาจจะทำไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ไม่มีปุ่มที่จะสวิฟดูไปด้านหลังได้เลยนะครับ ไม่มีเลย ดูได้แค่ ด้านหลังอย่างนี้เท่านั้นนะฮะ แล้วก็อุณหภูมิเป็นไงบ้าง ถือว่า ตามมาตรฐาน รถที่มีกล้องมองด้านหลังทั่วไปครับ อืม ประมาณหนึ่งนะฮะ แต่ว่าต้องขอชมว่า ค่อนข้างชัดอ่าแล้วดูได้แบบชัดเจนอย่างนี้ แต่ว่าต้องบอกงี้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ลองตอนกลางคืนนะ เออ อันนี้ตอนกลางวันถือว่าชัดเจนอย่างนี้ ตอนกลางคืนก็น่าจะ ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เหลือลองเรื่องความเร็วกับตอนเปลี่ยนเลนว่า ตัวรถมันจะมีอาการออกไหมในช่วงย่านความเร็วนะฮะ อืม เพราะว่าเราอยากจะ ลองให้รู้ว่า ถ้าใช้ความเร็วเนี่ย เสียงจะเป็นยังไงครับ แต่โดยปกติแล้วรถที่เป็นรถ เอ็ม พี วี หรือพูดง่ายๆรถตู้อะฮะ ส่วนใหญ่ไปเป็นสไตล์ครอบครัวครับ ไม่ได้เน้นความเร็วอะไรมาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะ ไปเรื่อยๆ สนุกสนานมากกว่านะฮะ แต่ เราก็อยากจะทดลองให้คนในหลายๆกลุ่มได้ลองว่า เฮ้ย ถ้าเราใช้ในหลายๆรูปแบบกับ อ่ะ คนอีกประเภทหนึ่งหรือว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย การทำงานของตัวรถจะดีแค่ไหนนะครับ โอเค อ่ะ เราเข้ามอเตอร์เวย์ละ อืม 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 พอเพื่อนๆปรับมาเป็นคันเร่งแบบโลครับ เวลาเรายกคันเร่งเนี่ย เราจะแทบรู้สึกนิดเดียวเองนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ว่าตัวรถมันมีการชะลอหรือมีการรีเจนเข้ามานะฮะ เนี่ยผมยกนิดเดียวเองนะครับ อันเนี้ยอาจจะมองว่าถ้านั่งกันเยอะนะครับ ปรับแบบนี้ดีกว่านะครับผม แต่ถ้าขับคนเดียวคุณก็ปรับไปเลยให้มันเป็นแบบ ไฮ เลยก็ได้นะครับ เพื่อเพื่อการขับที่ค่อนข้างสนุกนะฮะ อ่า เราลองกด อืม เห็นปะ เขาขึ้นเลยครับว่า over speed นะครับ มีการแจ้งเตือนอย่างชัดเจนนะครับ ความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เดี๋ยวเราจะลองดูว่าถ้าเราปิดแล้วมันยังจะดังอยู่หรือเปล่านะฮะ อืม ปิด ตอนนี้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กว่านะครับ จะได้ยินเสียงของตัวลมที่กระทบกระจกบางๆนะครับ แต่ว่าทางบานหน้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อืม เนี่ยจะฟืดฟืดฟืดมาแบบนี้นะครับ ส่วนพื้นถนนเอ่ยอะไรเอ่ยไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับ อืมอืม เห็นปะ พอเราปิดฟังก์ชันการแจ้งเตือนครับ ไอตัวการแจ้งเตือน หนึ่งร้อยยี่สิบ คือหายไปแล้วนะครับ ไม่ได้มีการบอก แล้วก็ในกรณีที่ คือปกติเนี่ย คนขับรถทั่วไปนะครับ การที่เราจะเข้าเลนต่างๆ แล้วเราเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดว่าไม่ได้เข้าสลักของเขาเนี่ย เปิดแค่เนี้ยกระพริบสามที แล้วเราดันหักออกไปเนี่ย เขาจะมีการแจ้งเตือนแบบเมื่อกี้แหละครับ แล้วก็การเปิดนะฮะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนทันทีนะ พอเปลี่ยนเลนทันทีมันก็จะมีการแจ้งเตือนแบบเมื่อกี้อีกนะฮะ เดี๋ยวผมลองให้ดู อ่ะ ถ้าสมมติว่าผมเปิดแบบไม่เข้าสลัก แล้วเราเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมว่า แล้วเขาผลักกลับมาให้เราอยู่ในช่องจราจรนะครับ เขาคิดว่าเราอาจจะกำลังหลับในก็ได้นะครับ อืม เนี่ยแหละก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยที่เขาให้มานะ อันนี้เหลือแค่ว่าในย่านความเร็วครับ การขับขี่ของตัวรถเป็นอย่างไรนะฮะ อ่า พวกเกี่ยวกับน้ำหนักพวงมาลัยครับ หรือว่า เดี๋ยวนะฮะ แป๊บนึง นี่เห็นป่ะ พอเราละสายตาบนถนนเขาก็มีการแจ้งเตือนแบบนี้แหละ เพราะว่าเขาใช้ตัวกล้องกำลังจับเราอยู่นะฮะ อืม อย่างความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเริ่มได้ยินเสียงเข้ามาที่กระจกแบบฝืดๆ ฝืดๆ ฝืดๆ แล้วนะฮะ อืมเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ ถ้าผมหักทันทีมันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้ แล้วก็มีอาการฝืดของพวงมาลัยครับ อันเนี้ยก็อาจจะต้องไป ลองดูว่า มันปิดคำสั่งได้หรือเปล่านะครับ อืม เขาต้องบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบเกี่ยวกับระบบ Lane Keep ครับ ไม่ชอบเกี่ยวกับการการแจ้งเตือน Lane Departure Alert นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันทำให้เขาเสียสมาธิในการขับขี่นั่นเองครับ อันนี้ก็ ลองไปศึกษาแล้วลองไปเล่นดูนะครับ อืมเนี่ยแหละเราก็มาลองให้ดูกันคร่าวๆนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการขับขี่แล้วก็สิ่งต่างๆที่รถยนต์คันนี้ให้มา เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอใช้ความเร็วดูนิดนึง อ่ะ อืม ตัวรถพยายามเซตมันมีความนุ่มนวลเป็นเป็นหลักเลยนะครับทำให้เวลาเราขับขี่เจอทางอะไรก็ตามเนี่ย มันจะนุ่มๆเป็นหลัก ช่วงจังหวะเปลี่ยนเลนตามสไตล์รถไซส์ใหญ่ขอบ สิบเก้า นะฮะ มันก็จะมีบ้างแหละที่คุณจะรู้สึกว่าตอนเปลี่ยนเลนเนี่ย มันจะมีอาการโยนตัวบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ พอโยนไปแล้วเนี่ย ตัวรถมันก็ยังนุ่มๆอยู่ แล้วก็คุณสามารถควบคุมให้ตัวรถเนี่ยอยู่ในช่องจราจรหรือตามที่คุณกำลัง control นะตอนตอนนั้นได้นั่นเองครับ โอเค เนี่ยแหละครับ ก็วันนี้เรามาลองทดสอบสมรรถนะของตัวรถให้ดูกัน ส่วนเรื่องระยะทางเนี่ย เดี๋ยวไว้ผมมีโอกาสนะครับ อยากจะลองระยะทาง เจ้าคันนี้เนี่ยว่าได้เท่าไหร่ตามที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะครับ อืม เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผม อยากจะซื้อมากๆเลยนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง เอ็ม จี ประเทศไทยมากๆเลยครับ ที่ นำรถดีๆอย่างนี้ แล้วก็เชิญเรามาทดสอบร่วมกิจกรรม เอ็ม จี Family แบบนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามช่อง Wongautocar ด้วยครับ อยากให้ Wongautocar นำรถรุ่นไหนมาทดสอบหรือรีวิวนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ในวันนี้ Wongautocar แล้วก็ เอ็ม จี Maxus ไนน์ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการวางการชาร์จอะไรเงี้ย เดี๋ยวไว้เราได้รถ มาเต็มๆ เราจะมาทำให้ได้รับชมกันนะครับ ในวันนี้ Wongautocar ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ